สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ พี่น้องเอฟซีทุกท่านใกล้เข้าหลับเข้านอนแล้วไปเนาะ ซ้อเขียวกะมาว่าจะมาเตรียมงานบวชของลูกชายวันที่ 5 ว่าซั่น มาฮอดพระอาจารย์เลื่อนมื้อค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ก็เป็นวันที่ 9 ค่ะ เพราะว่าเจ้าภาพใหญ่เพิ่นบ่ทันไปพร้อมเนาะ วันที่ 9 เพิ่นค่อยจะว่างค่ะ ก็เลยเตรียมงานกัน วางแผนงานกันเป็นวันที่ 9 ค่ะ วันที่ 5 บ่ได้ซ้ำเนาะ บ่ทันได้บวช แต่ว่ามันเป็นวันเกิดของซ้อเขียวเด้อ วันที่ 5 พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ก็ขอบุญขอบคุณสำหรับพี่น้องสายบุญที่ร่วมอนุโมทนาทานมา ร่วมเป็นเจ้าภาพกับพระอาจารย์วัดป่าเนาะ ในงานบวชครั้งนี้ค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ ซ้อเขียวดีใจมากๆ เลยที่มีพี่น้องสายบุญได้ร่วมอนุโมทนาทาน เป็นเจ้าภาพบวชนำกันเนาะค่ะ อยู่ไกลอยู่ไกลก็ส่งกำลังแรงใจมาหากันได้ ซ้อเขียวยินดีต้อนรับพี่น้องเอฟซีทุกท่าน ด้วยความหวังดีเสมอมาเนาะค่ะ พี่น้องทุกคนเป็นกำลังใจที่ดีมากๆ บ่แม่นเป็นแค่เพื่อน บ่แม่นเป็นแค่เอฟซี เป็นเปรียบเสมือนพี่น้องท้องเดียวกันพุ้นเด้ พี่น้องเอฟซีคะ ซ้อเขียวมีความรู้สึกจั่งซั้นเด้ ซ้อเขียวแคร์ทุกคนเนาะ ให้ความสำคัญกับทุกคน ไผโทรมาซ้อเขียวรับบ่ทัน ซ้อเขียวก็โทรกลับไปค่ะ มื้อนี้ก็นอนพักอยู่ที่วัดป่าเนาะ มื้ออื่นซ้อเขียวก็จะไปนำตัวเลขของเด็กมีเซนส์จิตสัมผัส แล้วก็พระอาจารย์ออสนะคะ แล้วก็เซียนเงียบ บ่แม่น ไปเซียนเฮี้ยวค่ะ เดี๋ยวจะไปหาเซียนเฮี้ยวเนาะค่ะ พระอาจารย์ก็เพิ่นได้ไปบุเลขภูมิ ซ้อเขียวก็ยังบ่ทันมีเวลาคุยกับพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็ยากๆ อยู่เนาะ มาฮอดก็คุยกันสามสี่คำหนึ่งก็ไปแล้ว เพิ่นก็ไปธุระของเพิ่นเนาะ ไปหนองคาย ท่านมาไปบุ ดึกปานนี้เลย แต่ว่าคือว่าล่ะ เพิ่นก็เป็นเจ้าอาวาสผู้เดียว องค์เดียว อยู่วัดก็มีแต่เพิ่นเนาะ แล่นเวียกแล่นงาน แม่ออกพ่อออกหรือพระลูกวัดเพิ่นก็เป็นบ่ค่อยเก่งงานปานใดเนาะค่ะเนาะ ความไว้วางใจเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เชื่อมั่นปานใด ก็เลยจะใส่ไผก็คือจะใส่ยาก ก็เลยต้องเดินเรื่องเอาเองเบิดเนาะ เจ้าอาวาสวัดก็ยากจั่งซี้ล่ะค่ะ ค่ะ ซ้อเขียวก็มีแนวทางของตัวเลขของเซียนระยองมาฝากนะค่ะ ว่าจะลงให้แต่มื้อวานแล้วล่ะ ซ้อเขียวยากแฮง จักเป็นจั่งใด เราเป็นวุ่นๆ อยู่ มาพักนี่ ซ้อเขียวงานเข้าหลายค่ะ ติดนั่นติดนี่ คิดเบิ่งเอาโลด งานหมอเส็งบ่ได้ไปนะคะ ทั้งๆ ที่เพิ่นจะให้ไปเป็นนางรำมันบวงสรวงองค์ลือจือซื่อนะ จักจะได้รำนำเพิ่นบ่ดีปานนี้ ยากหลายจนบ่ได้ไป ถามว่าใจอยากไปบ่ อยากไปอยู่ แต่ว่าถ้ามันไปไม่ได้ เฮาก็บ่ไปหามันละเนาะพี่น้องเอฟซีคะ อันใดที่มันยากหลาย มันลำบากใจหรือว่ามันไปบ่ได้จั่งซี้ก็ปล่อยวางซะ เฮาเอาคู่อย่างหลายมันก็หนักใจเจ้าของเนาะพี่น้องเอฟซีคะ นี่ล่ะความอยากได้อยากมีอยากดีอยากเด่น อยากปั้นเจ้าของให้พออยากพอกินให้มีกินมีใช้เนาะ ก็ความพยายามเนาะค่ะ ถ้ามันพยายามไปแล้วมันบ่ถึงก็คือต้องถอยแม่นบ่ <coughs> ทุกสิ่งอย่างอย่าฝืนธรรมชาติเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ ถ้าเฮาคว้าหลายอย่างเกินไป ไปบ่ทันก็ ถามว่าคนที่รอคอยความหวังกับเฮาอะ เพิ่นเสียใจบ่ เพิ่นก็เสียใจเด้ แต่สำหรับตัวเฮาเองบ่อยากเฮ็ดให้ผู้ใดเสียใจหรือผิดหวังจักคนดอก ถ้ามีโอกาส มันเป็นของเฮา มันก็เป็นของเฮาอยู่ดีล่ะ แม่นบ่คะ ถ้าไม่มีโอกาสที่จะเป็นของเรา ให้เราไขว่คว้าแค่ไหนมันก็เป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมคะ บืนแทบตาย ถึงวันเวลามันมีอุปสรรค มันกลับเฮ็ดให้เฮาไม่ถึงจุดหมายได้ ใช่ไหมคะ ถ้ามันจะแม่น ยากปานใดก็ได้เป็น แม่นบ่พี่น้องเอฟซีคะ ค่ะ ยากปานใดก็ได้มาเป็นของเจ้าของ บ่ว่าเรื่องใดก็ซ่างเนาะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะ ซ้อเขียวก็มาเว้าอยู่กลางค่ำกลางคืนกลางดึก เพราะว่าซ้อเขียวบ่มีเวลากลางเว็น ซ้อเขียวนัดไป ถูกพระอาจารย์นัดไปวันที่ 9 เด้อ งานบวชพี่น้องเอฟซีค่ะ สำหรับสายบุญเนาะ ที่ร่วมอนุโมทนาทานมากับซ้อเขียวมาร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยกันค่ะ สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีหน่อย สวัสดีครับ ใคร ใครเนี่ย ใคร แนะนำตัวเองหน่อยสิ นะ ใครครับ หนูชื่ออะไรครับ
พุทโธ
บอกดีๆ บอกพี่น้องเอฟซีดีๆ เร็ว
ชื่อพุทโธ
ชื่อน้องพุทโธครับจ้ะ ไม่นอนเลยเหรอ <coughs> มาคุยกับเอฟซีเหรอ บอกหวยเอฟซีหน่อยสิ ให้ตัวไหน
เลข 1
ฮะ
1
1 1 อะไรอ่ะ <coughs> 1 อะไร <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงมันกะสุขภาพก็บ่ปกติปานใดเนาะค่ะเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ น้องพุทโธเดินมานั่งเล่นกับคุณแม่เฉยๆ เหรอลูก นี่ล่ะค่ะลูกน้อยเนาะ แอดมินลูกแม่ลูกอ่อนสิละ <coughs> เฮ็ดจั่งใดได้ เขามาเล่นนำเนาะพี่น้องเอฟซีคะ นี่ล่ะคือลูกชายหล่าเนาะ ค่ะ คนน้อย น้องพุทโธได้ 4 ขวบค่ะ มื้ออื่นเป็นวันเกิดซ้อเขียว อวยพรมาให้ซ้อเขียวหลายๆ นี่เด้อ ซ้อเขียวเกิด 5 ธันวาค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ
วันเกิดหนู
ค่ะ
วันเกิดหนู
วันเกิดหนูเป็นวันสารทจีนขึ้น 15 ค่ำวันพฤหัสนะ วันที่ 15 เดือนสิงหา
คือเค้กไม่ใช่ วันเกิดหนูคือเค้กไม่ใช่วันเกิดตอน
ของแม่เกิด ไปโรงเรียน ของแม่เกิด 15 ธันวา เอ้ย ของแม่เกิด 5 ธันวา พรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดแล้ว
ของหนูเกิด 15 ธันวา
ของหนูเกิด 15 สิงหานะ อย่าเถียงแม่นะ
ไม่
FC ฟังอยู่นะ <coughs> ไม่ง่วงเหรอ ทำไมไม่ไปดูหนังการ์ตูน
ก็โทรศัพท์หนูมันดูไม่ได้
เอ้ย บอก FC เร็วๆ วันที่ 9 นะคะ บวชพี่แทนครับ วันนี้ไม่ได้บวชเลย เดี๋ยวคุณแม่จะพูดเรื่องหวยให้กับพี่น้อง FC ฟังก่อน นี่ล่ะ คือชีวิตธรรมชาติเนาะ พี่น้อง FC คะ ก็อย่าถืออย่าสากันเนาะ บ่ว่าผู้ใดดอก กะเป็นครอบครัวที่ว่ามันอบอุ่นได้ ถ้าเราไม่คิดในแง่ลบเนาะ ถ้าเราคิดบวกทุกสิ่งอย่างมันก็ดีเอง เฮาอย่าคิดว่าเฮามีลูกน้อยมันเป็นอุปสรรคเด้อ สบายใจมีความสุขเด้พี่น้อง ลางเทื่อก็ได้ ลางเทื่อก็โมโหฮ้าย ลางเทื่อก็สูนอยู่เด้ แต่ว่าก็ในเมื่อมันมีหน้าที่ มันเป็นหน้าที่ของเราเนาะ ยามเขาเติมเต็ม เขาก็เติมเต็มอยู่เนาะค่ะ พี่น้อง FC คะ พุ่นหาวนอนแล้ว อู้ ยังเป็นดินดูเด้พี่น้อง FC ตาลายแล้ว เดี๋ยวคุณแม่จะพาพี่น้อง FC ไปสรุปตัวเลขดีไหม
ไม่
ของพ่อเซียนระยองเนาะ
หนูไปด้วย
<coughs> ไปไหน นะ บอกดิ ใครอยากร่วมอนุโมทนาบุญกับซ้อเขียวเป็นเจ้าภาพในงานบวชก็เรียนเชิญได้เนาะค่ะ บ่ได้ว่ากันค่ะ ไผอยู่ใกล้อยู่ไกลสะดวกเดินทางมาในงานก็คือวันที่ 9 เนาะค่ะ เรียนเชิญมาร่วมงานได้เนาะ ที่วัดป่าจอมศรีนะคะ ค่ะ สำหรับเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตเพิ่นบ่สะดวกวันที่ 5 เนาะ เพิ่นสะดวกวันที่ 9 ธันวา ก็เลยต้องเลื่อนไปค่ะ พี่น้อง FC คะ สรุปแล้วมื้อนี้ซ้อเขียวมาฟ้าว <laughs> ว่าจะมาจัดงานบวช เตรียมงานบวชให้ลูกว่าซั่น พระอาจารย์ก็บ่ได้โทรล่วงหน้าเด้ บ่ได้บอกเด้ว่าเลื่อนมื้อ ซ้อเขียวก็เลยได้มาก่อน มาฮอดแล้วเป็นแนวใหม่ว่าจะหอบผ้ากลับคืน <coughs> ว่าจะหอบผ้ากลับคืนนั่น คือเมื่อยแท้ ขับรถไกลๆ กับเพลีย กับพาน้องพุทโธนอนก่อนเนาะ พักผ่อนช่วงเมื่อขึ้นมายังจนว่ามืดแล้ว ค่ำแล้ว จะลงคลิปก็ลงบ่ได้ อันนี้ก็เปิดโทรศัพท์เสียงดัง
เล็กเป็นชื่อน้ำตาลลง
โอ้ย <coughs> เปิดโทรศัพท์เสียงดังอะไรก็เลยบ่ได้ อ้าว บ่ได้คุย บ่ได้เว้ากันเนาะ ค่ะ ก็บ่เป็นหยัง เฮาอย่าไปซีเรียสกับอีหยังจนเกินไป เฮาปล่อยวางมั่ง ถือซะว่ามันเป็นเวลาหนึ่งช่วงหนึ่งของชีวิตเนาะ ถ้าบางทีซ้อเขียวก็แบกหนักเกินไปแล้ว ซ้อเขียวก็ปลงวางเด้ คิดว่า อุ๊ย อันไหนมันหนักเกินไปก็ปล่อยมันไปซะ แล้วมันสบายใจเด้พี่น้อง FC ค่ะ ถ้าเฮาบ่ปล่อยวาง มันก็หนักเจ้าของเนาะ ถามหาแนวกินนี่บ่นี่ ในตู้หั่น ตู้เย็น ข้างใต้
ไปนี่มันนะ
อยู่ใต้กล่องซั่น ทั้งใต้แหม ใต้สุดน่ะ ข้าวมีกินบ่ เอาไปกินเนี่ย <coughs> เริ่มหิวข้าวแล้วล่ะพี่น้องเอฟซี คุยกับลูกชาย ลูกชายมาถามแนวกิน เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ นี่ล่ะ คือชีวิตปัจจุบันค่ะ ชีวิตแบบธรรมชาติ แต่ละวันเนาะ เบิ่งกันแบบ <coughs> อย่าซีเรียส
แขนหนูร่วง
ครับผม เอาชีวิตปัจจุบันมาคุยกันก็ดีคือกันเนาะ พี่น้องเอฟซีคะ แบบจั่งใดล่ะ ครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปตัวเลขกับพี่น้องเอฟซีดีกว่าเนาะ ค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอฟซีที่เข้ามาดูแล มาติดตามให้กำลังใจซ้อเขียวพารวยเนาะ วันเกิดนี้ซ้อเขียวกะขอให้ซ้อเขียวสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ทำรายการคู่กับพี่น้องไปเรื่อยๆ ค่ะ
มันต้องเป็นวัน
ทำอันใดกะให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสำเร็จทุกสิ่งอย่าง น้องพุทโธอย่าสวนคุณแม่ได้ไหมครับ
ไม่ ก็วันเกิดหนูจะเป็นเค้ก ไม่ได้ไปโรงเรียน
โอ้ วันเกิดหนู หนูอยากได้เค้กเหรอลูก โอเค แต่ตอนนี้คุณแม่ขอพรหน่อยได้ไหม
ได้
ให้พรคุณแม่หน่อย ไหน ให้พรคุณแม่หน่อย ให้พรยังไง ให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง อ๋อ ทำดีๆ สิ
ก็หนูไม่อยากขี้เกียจ
เออ ไม่อยากพูดก็ไป ค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ทำการใดก็ให้สำเร็จความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้พี่ให้น้อง ให้พ่อให้แม่ ได้พึ่งพาอาศัยเนาะค่ะ ค่ะ ขอให้เป็นสะพานบุญไปคู่กับพี่น้องตลอดไปค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ขอบคุณค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ พี่น้องเอฟซีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ กลับมาสรุปตัวเลขงวดวันที่ 16 ธันวาคม 66 เลขสูตรเซียนระยองนะคะ เข้าวิ่งเน้นๆ เนาะ งวดหว่างหั้นเนาะ ค่ะ วิ่งบนเป็นบน วิ่งล่างเป็นล่างเนาะค่ะ มางวดนี้บอกว่า บนวิ่ง 8 ล้านเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่น หลักร้อยมา 7 เม็ดเดียวค่ะ สามตัวบนจับคู่ให้มี 708 718 728 สองตัวบนจับคู่ให้ 08 28 18 ค่ะ วิ่งล่าง 2 มาล้านเปอร์เซ็นต์ จับคู่ล่าง 27 28 29 ค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ ซ้อเขียวบางทีอาจจะเว้าเร็วเกินไป พี่น้องอาจจะฟังนำบ่ทันเนาะ เดี๋ยวซ้อเขียวจะทวนให้ฟังอีกทีหนึ่งค่ะ สรุปเลขวันที่ 16 ธันวาคม 66 เลขสูตรเซียนระยองนะคะ หลังจากแตกวิ่งบนวิ่งล่างเข้าเต็มๆ เลยนะคะ เน้นๆ เลยนะคะ สามตัวบน อ๋อ วิ่งบนมา 8 ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ สำหรับเลขสูตรเซียนระยอง งวดวันที่ 16 ธันวาคม 66 บนวิ่ง 8 ล้านเปอร์เซ็นต์ หลักร้อย 7 เม็ดเดียวนะคะ สามตัวบน 708 จับคู่ให้นะคะ 718 728 นะคะ สองตัวบนจับคู่ให้ 08 28 18 วิ่งล่าง 2 มาล้านเปอร์เซ็นต์ จับคู่ล่างให้ 27 28 29 ค่ะ ชอบก็จัด ขัดกะผ่าน แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเอฟซีค่ะ ซ้อเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ใส่ดุลพินิจพิจารณาในการรับชมรับฟังค่ะ เลขเซียนใดก็แจ๋วเบิดสุดเซียนเนาะ แต่ก็มาเบิ่งกันในโค้งสรุปสุดท้ายคือกันเวลาเลขออกแล้วเนาะ พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเอฟซีค่ะ สำนักใดเลขเข้า สำนักใดเลขบ่เข้า ก็เอาไปเปรียบเทียบกันเนาะ มักตัวใดก็พิจารณาเบิ่งค่ะ เพราะว่าคนออกอยู่บางกอก คนบอกอยู่ภาคอีสานนะคะ ค่ะ ซ้อเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทาง ขอบบุญขอบคุณสำหรับเจ้าของแนวทางเนาะ คุณพ่อเซียนระยองนะคะ เลขสูตรเซียนระยองค่ะ เจ้าของเพิ่นก็ดีดีดอก โทรคุยกับซ้อเขียวซุมื้อเลยเนาะค่ะ ให้กำลังใจดีอยู่ค่ะ ได้ตัวเลขมาก็ฟ้าวส่งปี๊ดโลดเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ แต่ว่าซ้อเขียวบ่มีเวลาเลยลงช้าไปหน่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวก็ขออำลาพาจากพี่น้องไปเพียงแค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ